สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติวันนี้เสนอตอนพระราชปณิธานราชเปี่ยมสุขเพราะแม่ให้ด้วยใจรัก
ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี นับตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีของปวงชนชาวไทยเมื่อปี 2493 เป็นต้นมาได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขอาณาประชาราษฎร์ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งทรงเปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดิน ด้วยพระองค์พระราชทานความรักความห่วงใยและความเมตตาให้แก่ราษฎรอย่างที่แม่คนหนึ่งพึงจะปฏิบัติต่อลูก ทุกพื้นที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปถึงราษฎรที่เจ็บป่วยจะได้รับการรักษาผู้ประสบภัยทุกข์ยากเดือดร้อนจะได้รับความช่วยเหลือโดยไม่ทรงคำนึงถึงเชื้อชาติหรือว่านับถือศาสนาใด ทรงเป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทยอย่างเท่าเทียมกันมาโดยตลอด ทรงทุ่มเทพระราชฤทัยและพระบรกายเพื่อโอบอุ้มประชาราษฎร์ให้อยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน เหนือสิ่งอื่นใด พระราชกรณียกิจได้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงด้วยทรงพิทักษ์รักษาสรรพสิ่งจากยอดดอยสู่ท้องทะเล ผลสำเร็จจากโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 900 โครงการ ได้ผลิดอกออกผล สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนในทุกภูมิภาค ทรงพลิกฟื้นผืนป่าให้คืนความอุดมสมบูรณ์เป็นป่ารักน้ำ แหล่งเก็บน้ำตามธรรมชาติที่จะรักษาความชุ่มชื้นของแผ่นดิน โครงการป่ารักน้ำแห่งแรกที่บ้านถ้ำติ้ว อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร จึงได้เป็นต้นแบบในการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรม ทรงปลูกป่าเป็นตัวอย่าง พร้อมทรงชักชวนราษฎรมาช่วยกันปลูกต้นไม้ ดูแลรักษาป่า และพระราชทานงานด้านศิลปาชีพแก่ราษฎร เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ได้เปลี่ยนสภาพจากป่าเสื่อมโทรมมาเป็นผืนป่าที่ร่มรื่น ด้วยพันไม้ต่างๆ ให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ พร้อมทั้งสร้างความตระหนักในความสำคัญของผืนป่าลงสู่ใจของราษฎร จากโครงการป่ารักน้ำสู่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่บนดอยสูงทางภาคเหนือ ทรงสร้างบ้านเล็กในป่าใหญ่ให้คนอยู่ร่วมกับป่า โดยดูแลรักษาป่าให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์
เขาต้องการที่ดินทำกิน แต่ว่าถ้ามีที่ดินแยะ เรียกว่าถางป่าเข้าไปแยะเนี่ย มันได้ที่ดินจริง แต่ไม่ได้น้ำด้วย มันจะได้ที่ดินที่แล้งๆแห้งๆ แต่ไม่มีน้ำ เขาก็บอกกับฉันว่าเขาก็ทำกินไม่ได้อยู่ดี เขา นี่ที่อีสานเขา บุกรุกป่าสงวนไป50 ไร่ แต่เขาบอกผลสุดท้ายทำกินได้แค่5 ไร่ ฉันถามอ้าวทำไมล่ะ เขาบอก ไม่รู้จะทำไงมันไม่มีน้ำ ก็ทำได้แค่5 ไร่ ก็ตกลงว่าอธิบายให้เขาฟังยิ่งบุกเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์ บุกเข้าไปมากก็เรียกว่าเราตัด แหล่งน้ำของเราเอง จะไม่มีน้ำ
พระราชทานความช่วยเหลือ โดยโปรดให้จัดหาพื้นที่ทำกินแก่ราษฎร ให้การช่วยเหลือด้านการเกษตรที่ถูกวิธี สามารถทำกินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่า และจัดหาแหล่งน้ำให้เพียงพอ และมีพระราชดำริว่า นี่แหละที่ฉันฝันไว้ พร้อมพระราชทานชื่อ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ พื้นป่าที่เคยถูกทำลาย กลับฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์สามารถสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรบ้านเล็กในป่าใหญ่ได้เป็นอย่างดี พร้อมกันนี้ยังทรงจัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริในเขตพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อช่วยกันรักษาป่าไม้ ต้นกำเนิดของลุ่มน้ำต่างๆ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรธรรมชาติ และวัฒนธรรมของราษฎรชาวไทยภูเขา ทรงวางแนวพระราชดำริพัฒนาพื้นที่เพื่อให้เป็นแหล่งปลูกไม้ผล พืชผักต่างๆ ผลิตกาแฟพันธุ์ดี ชาเลิศรส ต้อนรับผู้มาเยือนชื่นชมความงดงามได้ตลอดทั้งปี ในขณะที่โครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริหรือฟู้ดแบงก์มีจุดเริ่มต้นที่บ้านนาป่าแปกอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน คือพระราชดำริในการสร้างแหล่งอาหารในชุมชน เพื่อให้บริโภคประจำวันและหมุนเวียนตลอดทั้งปี ตามหลักปลูกที่กิน กินที่ปลูก เลี้ยงสัตว์ที่กิน กินที่เลี้ยง รวมทั้งการสร้างรายได้ที่มั่นคง เกิดความหวงแหน เพื่อร่วมกันดูแลรักษาผืนป่า โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการอย่างใกล้ชิด และในทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร จะทรงสอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่และปัญหาของราษฎร ทรงวางหลักการดำเนินงานไว้ว่า ให้พัฒนาเป็นแหล่งอาหาร พลิกฟื้นผืนดินที่เคยเป็นแหล่งปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอย ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับราษฎร โดยทรงเน้นย้ำ อย่ามาพูดเรื่องกำไรขาดทุนกับฉัน ฉันต้องการให้คนจนมีงานทำมากๆ ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน การทำให้คนยากจนในชุมชนนั้นๆ มีงานทำ พวกเขามีรายได้ มีเงินเลี้ยงครอบครัว จะไม่ต้องไปเป็นโจร ไม่ต้องไปเป็นขโมย ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่เผาป่า ตำบลนั้น อำเภอนั้นก็มีความสุข มีความสงบสุข ประเทศชาติก็มีความสุข ความสงบ คือกำไรของแผ่นดิน พระบารมีแผ่ไพศาลรวมไปถึงท้องทะเล ทรงมีพระราชดำริจัดตั้งโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส โดยจัดทำปะการังเทียมให้เป็นที่พักอาศัยของสัตว์ทะเลน้อยใหญ่ ชาวประมงพื้นบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการจับปลาที่มีปริมาณมากขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังทรงห่วงใยในอนาคตผลผลิตสัตว์ทะเลต่างๆจากฟาร์มทะเลเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบผสมผสาน จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำคัญ ทดแทนการออกเรือไปจับสัตว์น้ำในทะเลที่ห่างไกล นำมาสู่การจัดตั้งโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างตามพระราชดำริ อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ใต้ร่มพระบารมีอันแผ่ไพศาลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ก่อเกิดพลังความร่วมมือเพื่อร่วมการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแม่ของแผ่นดินอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์และผืนแผ่นดินไทยสืบไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานสิ่งของแก่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานเช่นข้าวสารและนมกล่องจิตรลดาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาอุปกรณ์ทำความสะอาดเครื่องปรุงรสและน้ำดื่มไปมอบแก่ผู้สูงอายุข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเขตภาษีเจริญจำนวน335 คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ด้วยทรงให้ความสำคัญและทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่รวมทั้งการมีสุขภาพอนามัยที่ดีและมีโภชนาการอาหารที่ดีของประชาชนทุกหมู่เหล่า ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเดิมชื่อสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแคเป็นสถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุแห่งแรกของประเทศไทยให้การสงเคราะห์ผู้สูงอายุตามนโยบายสวัสดิการสังคมของรัฐต่อมาได้ปรับบทบาทจากหน่วยงานปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุเป็นหน่วยงานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุปัจจุบันมีผู้สูงอายุชายและหญิงอยู่ในความดูแลจำนวน 254 คน
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2567 ทั้งนี้ในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงพระนามและลงนามถวายพระพรชัยมงคลในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานอกจากนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคม 2567 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store